Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์ สวัสดีค่ะ เคซี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ มาอยู่กับพี่ Ft.Uke นะคะ ฮัลโหล
เธออยู่ไหนอ่ะ
เราอยู่หน้าเธอนี่ไง
อ้าวเราเห็นหมูอย่างเดียวเนี่ยหมูอุดอุด
ก็ก็นี่ไงเราหมูไงโอ้
อ๋อ
โอ้โห แค่นี้ก็จำกันไม่ได้ โถเอ้ย โอ้
เฮ้ยมันไส้อืมนะฮะตีตีตีอยู่นั่นแหละฮะฮะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย อย่า อย่าตีเขา ไม่เอานะ วันนี้นะคะ เราก็มาเปิดโลกใหม่นะคะ
ใครกันแน่ที่ตีเรา
อีอี
ใครกันแน่ที่ตีเราอย่ามาอย่ามา
เราขอโทษ เราแค่สะกิดเธอนิดหน่อยเอง โห เขารู้หน้าที่นะคะ ว่าเขาต้องทำอะไรใช่ไหม <laughs>
เอามา
อ้า ของฉัน
แน่
นี่มันของฉันนี่มันของฉันฉันก็ตัดเองนะ
<laughs> ตัดเองวะ ไปแล้ว อย่ามายุ่งเด็ก
<laughs> แย่งกันแย่งกัน โอเคค่ะ ตัดไม้ก่อนเนาะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดสอง
อย่ามาจุ้น
นะคะ
อย่ามาจุ้นอย่ามาจาน
เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลย อะไร ไม่ยุ่งก็ได้ โห
โห
เฮ้อ เราควรทำโต๊ะคราฟนะคะ แล้วก็ทำขวานมันจะได้ตัดง่ายๆ
ทำแล้ว ทำแล้วโอ้ยเขางานไวอ่ะเขางานไวอ่ะ
ทำแล้วเหรอ ยืมหน่อยยืมหน่อย
คน คนเล่น Minecraft ช้าเขาเล่นเก่งกว่าเธออะไรล่ะ
จริงป่ะ
จริงเด้
แน่หรือ เป็นไรคะ เป็นไรคะ
ไม่เป็นไรครับเหนื่อยครับต้องมาตัดมงตัดไม้คุณขวัญของคาของนานจังเลย
ตัดไม้เอาพอประมาณแล้วกันนะคะ เดี๋ยวรีบไปหาหินเลย ชึบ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 
เชิบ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 
เธอ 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 เราอยากได้บ้านต้นไม้อะ ทำบ้านต้นไม้กันไหม
ทำเอง
อ้าว เธอจะให้เราทำคนเดียวเหรอ ทำไมพูดจาอย่างนี้ล่ะ โคตรเย่ เฮ้ย ตรงนี้มีแม่น้ำค่ะ เราจะไม่ลงไปนะคะ อันตรา
อันนี้หินหรือเปล่า
ย หืม
อันนี้หินหรือเปล่าไม่ใช่นี่มันแอนดีไซต์
คืออะไร อ๋อ ไม่ใช่หินใช่ไหม
เออ
แย่แล้วแย่แล้ว
อ่า เนี่ยหิน นี่
เฮ้ย เดี๋ยวนี้มันปรับให้กระโดด ตีได้แล้วอ่ะ ดีอ่ะ
ฮะ
แต่ก่อนเวอร์ชั่นเก่าๆ มันจะไม่สามารถแบบกระโดดตีได้อะ พอกระโดดปุ๊บมันก็จะหาย เราต้องตีใหม่ เก็ตไหม
อ๋อ
แต่เวอร์ชันนี้แบบกระโดดตีได้แล้ว
เค เอ็น เราเอ้ย
ว่า
มีแกะอยู่ข้างหน้านี่นะ
นี่ไงแกะ โอ้
เราเห็นหมู
น้องแกะ เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อหาพวกแบบไอรอนได้
ถ้าเราเห็นหมูเราจะไปฆ่าหมู
เฮ้ยเธอนี่ไง ไอรอน ปะ เราลงไปขุดหินกันเถอะ เอาโต๊ะคราฟมาด้วยนะ
อะไรเนี่ยใช้เราคนเดียวเลย
ขอยืมโต๊ะคราฟหน่อยเร็วเนี่ยมีถ่านด้วยเนี่ย
อ่า
โอ้โห
ไหนเคเอ็นวะ
นี่ทางนี้ทางนี้ฮัลโหลทางน้องแกะ นี
โอ้ยนี่ไง่เราหิวเราฆ่าหมูก่อน
ไม่ ไม่ ยะยะเขาก็หิวเหมือนกัน ลงยังไงอะ
นี่ตามพี่ไม้หนู
โอ้โห
เฮ้ยนั่นไงหมูของจริง
โอ้ น้องหมู เธออย่าทำร้ายน้องหมูนะ
โดดดีๆนะ
อุ้ยอุ้ย โดดไม่ดีนี่เจ็บเลยนะน่ะ
ข้างหน้ามีไก่
เธอจะไปฆ่าน้องหมูเหรอ เธอฆ่าไก่ไปก็พออย่าฆ่าหมู เรารักหมู เออตีไก่ไปตีไก่ไป
ดักหมูอด อดตายไปซะ
ตีไก่ไป
ดักหมู
เฮ้ย ไม้ขาว
อดตายไปซะ เอ้ยอย่าแย่งไก่เดี๋ยวเด้
เราไม่ได้แย่งเรามาตัดไม้ขาวเฉยๆย่อ
โอ้ย ไก่หนี
ไก่นี้เหรอ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยไก่ไก่จุ๊บ
เอ้ย <laughs> ไก่จุ๊กมาสเตอร์ จุ๊กมาสเตอร์
ไปดีกว่าเบื่อ เค เอ็น
โธ
ลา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 
่
ลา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 
คนเรามันก็เงี้ยแหละ เจอกันทุกวันก็เบื่อไง ฮึ เฮ้ยถ้ามันจะมืดแล้วอะ
ลงตรงไหนดี
คืนแรกเราคงอยู่กันในเลวีนนี้ก่อนนะคะ
โอ้ยอะไร เราก็แค่ไปฆ่าแกะเราก็นอนไง ยากตรงไหน
เออเนาะเออเนาะ
นู่น ฆ่าทางนู้น
จะลงไปยังไง ลงไปได้เลยได้ปะ ลงเลยกระโดดลง
ลงไปทำไมเราไม่เอาแกะก่อนเหรอพี่
ตูม นี่ไงแก เอ้ย มันมีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ด้วยอ่ะ เออ เราไปค้างแรมที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ดีกว่า ฮึ ฮึ
อ่ะมีเตียงเหรอ
ฮึ นี่ไง ก็ฆ่าแกะทำเตียงก่อน ฮึ ฮึ โอเค เขาได้แล้วนะ เธออยู่ไหน เธอมานี่
เจอแล้วไปหมู่บ้านใช่ไหม
ใช่ มาหมู่บ้าน เจอกันหมู่บ้านครึ่งทาง เจอกันที่หมู่บ้าน
โอ้ยเรา เราหิวอ่ะ
นี่ไง เขามีข้าวอยู่ มาตัดข้าวที่นี่ได้เลย มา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 
มีข้าวอยู่
เต็งเต็งเต็งนี่ มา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 
ปึ๊บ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 
อ่ะ เดี๋ยวเขาทำให้นะ เขาเป็นแม่สีเรือน เดี๋ยวดูแลแฟนให้ เอ้ย
โอ้ยแม่สีเรียน
เดี๋ยวแม่สีเรือนจะทำให้เองค่ะ ทำขนมปังให้กิน
ไม่เป็นไรฮะ
โอ้ย โอ้ย อ้า ซอมบี้มา เข้าบ้านเร็ว
กลัวตายแหละ
<laughs> กลัวตายแหละแหม
อ้าวข้าวยังไม่ drop อ่ะ
มานี่ มานี่ มานี่เร็วเข้ามา
มีสองอันน่ะ
เข้ามา เข้ามา เขามี เขามี เขามีวางโต๊ะครับ
ประมาณหนึ่ง
วางโต๊ะครับ เออ เขาทำให้เนื้อแกะก็มีเนี่ย
ห่อห่อ
อ่ะ
อ่ะ อ่านอนดีกว่า
อ่า เรายังไม่ได้ขุดหินเลยอะ
พูดทำไมเราจะทำอ้าว
เตาไง เรายังไม่มีเตา
เราทำสแลบก็ทำไมเนี่ย
อ้าว
มือลั่นได้สแลบมา
กำ เขามีเตียงแล้วนะเธอ
ไม่เป็นไร นอนแล้ว
นอนด้วย ว้าว ตื่นแล้ว เราจะเอาเตียงไปเลยปะ หรือเอาฝากไว้ที่นี่ก่อน
ไม่เอาไว้ดีกว่า
อุ้ย ซอมบี้อยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
เฮ้ย เอาไปเลย เขายังไม่มีดาบเลย เอาขวานจำหัวมัน
ขวานไง เออ
เอาขวานจำหัวมัน เอ้ย เอาขวานจำหัวมัน
เออ
เอาขวานจำหัวมัน
เออ
เออ
เออเรียบร้อย
โอ้โห โอเค จัดว่าดีงาม เฮ้ย อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ เขาไม่เคยเห็นอ่ะ
มันน่าจะมัน
ใช่เหรอ
ไม่ใช่บีทรูทเนี่ยมันอะไรนะเออก็มันแหละมั้งเออ
ที่มันลูกสีชมพูปะ
น่าจะมันเทศถ้าเราเดาไม่ผิด
อ๋อ มันเทศที่เป็นสีชมพูเนาะ อันนี้เรา
มันมันเทศอะไรเหรอชิตังไม่โป้ง
มันเทศ เทศ เฮ้ย อันนี้ต้องมีของดีแน่นอนค่ะ ขอสำรวจแป๊บหนึ่ง <gasps> มีกอง นั่นไงเจอไอรอน อืม กับบรรดาต้นโอ๊กเต็มไปหมด
เราทิ้งที่เอ็นไว้เท่านี้
เฮ อ้าวจะทิ้งเราทำไมเรา
ดีกว่า หนีเธอละ
หนีเราทำไมเราต้องไปลง
เราจะหนีเธออย่าตามเรามา
เราต้องไปลงหลุม
ไม่ลงหรอกนางเด้อ
เราต้องไปลงหลุม ใช่สิ หมดโปรโมชั่นแล้วนี่ ไปเลยไปไหนก็ไป
ใช่สิ เฮ้ย
ไม่ง้อเดี๋ยวบอกเลย
เออฮึบอืมเขาลงมาแล้ว
ไปไหนก็ไปเลยนะ
เขาลงมาแล้ว
อืม เดี๋ยวลงตามลงไป
ฮะลงตามเลยไปนะ
เดี๋ยวตามลงไป เอาบาย
อะไรเหรอฮึบ
ดูดิ
ฮึบ
ตัดหน้า ดูดิ
อะไรเขาลงมาก่อนเธออีกมาตัดลงตัดอ่ะ
<laughs>
อ่ะถูกทำไมล่ะ
ไม่ให้ใช้
ของเรา
นี่มันของเรา เราเพิ่งค้ามาเมื่อกี้
เอามา
ไม่ ไม่หาย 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 ไม่หาย
อืมจามหน้าหมูดิเนี่ย
ไม่ให้ไม่ให้ อันนี้เพราะว่าเราต้องคราฟของนะ
จริง
เราถึงต้องวางนะคะ ได้มาแล้วค่ะ ที่ขุดหิน เมื่อกี้เจอไอรอน นี่ไงไอรอน
อืมเผา
ดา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 
เผาเนื้อกิน
เออ
เออ
แน่ แน่ แน่
เออ
แน่ เออ
<laughs> เข้าตัว เค เอ็ม หมดแล้ว
<laughs> โอ้ย เวอร์ชันนี้มันดันกันได้ ลืมไปเลยว่ามันดันกันได้ ในนี้มีอะไรไหมคะ
ถ่านเต็มเลยถ่านเต็ม
เออ ดีๆ เก็บถ่านไปเยอะ
เอ๊ะเหมือนเราเห็นไอรอนนะ <laughs> อันเดียวเนี่ย
ดีขุดไปเลย
อันเดียวด้วยนะ
<laughs> อันเดียวเองเหรอ
เอออันเดียว
เข้าใจ
โคตรแย่
เข้าใจกันเลยนะคะ
เฮ้ยไปข้างล่างลงไปได้อีกเหรอ
มีอีกเหรอ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
แต่วันนี้เราหาไอรอนให้ได้เยอะก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย เจอไอรอนแล้ว ไอรอนจ้าพี่มาแล้วจ้ะอะอะ
ไปไหนไม่ได้แล้วเหรอ
กดลงไปดูก็ได้นะเผื่อจะเจอพวก iron อะไรเงี้ย เฮ้ย
อือฮะ
ใครอุดทางวะ
อะ อะไร
กวนเหรอฮะ กวนเหรอฮะ
ใครอูดบ้าแหละ
กวนเหรอฮะ เมื่อกี้เห็นเลย เต็มเต็มตา เต็มเต็มตา
ใครอุดอย่ามั่วอย่าใส่ร้ายป้ายสีโอ้โหนี่มันชั้นที่เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหสี่สิบแปดจะบ้าเหรอ
<chuckles> เธอนั่นแหละเป็นคนอุด มันก็ลึกอยู่นะ ยังดีกว่าเธอต้องแบบไปขุดจากดินลงมาเองอีก มืดไหม ปักไฟให้ไหม
ไม่ อ้าว
อ่ะ ชึบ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 
อืม
อ
ไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ืม
แล้วเราจะขุดลงไปทำอะไรเนี่ยเราไม่ได้สร้างบ้านเหรอเราผิดประเด็นแหละ
<laughs> ขุดสักนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวไปสร้างบ้านแล้ว ก็หาหินด้วย
ผิด
เพราะว่าอยากจะทำบ้านแบบที่มันเป็นไม้กับหินด้วยค่ะ เราจะใช้ประโยชน์จากหินด้วยค่ะใช่แล้ว
อ๋อ ไม่ขวัญจะเป็นคนสร้างใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวพี่พีก็เป็นลูกมือพี่ขวัญนะคะ
ไม่เป็นไม่ช่วยจะนอน
เป็นสิคะพี่พีต้องเป็นลูกพี่ขวัญนะคะ
โอเคครับได้ครับ
เปลี่ยนจากแฟนมาเป็นลูกแทนแล้วกันนะ <chuckles> หมั่นไส้
โอเคครับโอเคครับ
โดนแน่ โดนตีตูดแน่ ถ้าดื้อนะโดนตีตูดแน่
ยังเป็นเป็น เป็นลูกตลอดเลยนะครับ
จริงปะคะ
ไม่กลับเป็นแฟนได้ไหมครับเป็นลูกได้ไหมครับ
จริงเหรอ จริงเปล่า
จริง
จริงเปล่า เนี่ยหินแปลกๆก็ขุดไปก็ดี เพราะว่าเราจะได้แบบ มีหินแปลกๆสร้างบ้านนะฮะ
ไม่
อีอี
มีหินแปลก
หินแปลกๆเดี๋ยวเขาขุดเองเธอขุดลงไปเลย
ๆทำไมเคเอ็นขุดแล้วมันสว่าง
มันเขาปักไฟไว้หลังเธอนี่ไง <chuckles>
อ๋อ <laughs> แล้วอยู่กับเคเอ็นมาไม่สว่าง
<chuckles>
นึกว่าเคเอ็นเป็นดวงอาทิตย์อะไรเงี้ยหัวเหม่ง
โถเอ้ย หัวเหม่งไม่ใช่ซะหน่อย เหม่งนิดเดียวเอง
เคเอ็นไม่ได้หัวเหม่งหัวล้า
ไม่ใช่ ไม่ได้หัวล้าน ใครหัวล้านที
เคเอ็นเนี่ยหัวล้า
มั่ว ใครหัวล้าน ไม่มี
น้องๆถ้าอยากรู้ว่าพี่ขวัญหัวล้านไหมอะฮะเจอพี่ขวัญแล้วก็บอกว่าพี่ขวัญก้มหัวหน่อยอะไรเงี้ยน้องก็จะรู้
โอ้โห โคตรโหดอะ <laughs> ไปชี้แนะทำทางให้น้องอีกแล้ว แย่
ยี่สิบสี่แล้วยี่สิบสี่แล้ว
ดีดีดี เราเจอฟิน เดี๋ยวเราจะต้องทำการ ทำที่ขุดกัน
เรามีฟินอันหนึ่ง
ที่ขุดดิน ฟินเหรอ
อ้าว
เป็นฟินเลยเหรอ
เออก็ฟินไง
มืดไหมข้างล่าง
มืด มืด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 
มืด มืดมืดมืด มืด มืด เผื่อเราจะได้ทำแบบไฟแช็ก ทำไม โอ้โห เนี่ย เพิ่ง drop มาอันเดียว เฮ้ย iron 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 มีตรงนี้ด้วยนะกะ
ครับ
ชึบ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 
เฮ้ยลืม โอ้โหทำไมเราไม่เล่นนานแล้วสมองเบลอขนาดนี้มันต้องขับสติ๊กก่อนสิ
<laughs> ไม่ได้จับ Minecraft เลยเนาะ หลายวันอยู่
อืม
เล่นแต่พวก
เรียบร้อยฮะ
minigame
เรียบร้อยแล้วฮะ ตอนนี้นะครับคุณพีจะขึ้นไปเอาเนื้อแกะมากินแล้วนะครับ
คุณพีเผาไว้ตรงไหนคะ ข้างบนเลยเหรอ
ข้างบนเลยครับ
อ๋อ
ทางขึ้นอยู่ไหนล่ะครับนี่
ตรงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับผม คุณขุดไปตรงไหนแล้วครับเนี่ย
คลิปพรับเนื้อแกะจงเป็นของข้า
นี่เธอขุดมาเธอไม่เจอแร่เลยใช่ไหม ที่ขุดตรงๆลงไปอย่างเงี้ย
ไม่เจอเลยครับ
โอ้โห ไม่ดีเลยนะ ไม่ดีเลยนะ
พึบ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 
เรารู้สึกว่าเราจะได้หินเยอะแล้ว
ไม่ใช่ทางนี้สิตื้อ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 กินมันแก้วกินแล้วตดใส่แมว
<laughs>
เคนเป็นลมเป็นลมเป็นลม
เคนยังไม่ได้เป็นลมเลย
กินมันแก้วกินมันแก้วเคเอ็นพ่นลมใส่แมว กินปลาเคเอ็นกินปลาเคเอ็นทำเด็กตายนะเออเฮ้อ
No โคตรเวอร์อะ ถามจริงทำไมต้องเวอร์
<laughs>
เวอร์ตลอด
จะจำได้เคยมีเด็กเหม็นว่าพี่ขวัญปักปิ่น
ไม่มีใครเม้นเลยพี่อย่าใส่ร้าย
เอ้ยเป็นเมนของเราเนี่ยแหละ
พี่อย่าใส่ร้ายเรา
จริงครับพี่ขวัญปากเหม็น
อย่าใส่ร้ายเรา
เพื่อจะบอกว่าตอนที่อัดตอนนี้เที่ยงคืนแล้วตาพี่พีนี่อย่างเยิ้มแบบแฉะมาก
<chuckles>
แบบไม่ไม่ไม่อยากมีอารมณ์จะเล่นสักเท่าไหร่แล้วนะช่างเงียบขออภัยนะ
จะหลับแล
ไม่ไหวจริง
้ ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนละ
โอเคขึ้นก็ขึ้นดีแหละรีบสร้างง่วง
เราจะขึ้นไปทำบ้านแล้ว เราจะไปสร้างบ้านแล้ว อยากนอนในบ้านแล้วใช่ไหม
พี่ขวัญเขาตกลงกับพี่พีว่าจะทำแบบยี่สิบนาที ยี่สิบนิดๆนะตอนนี้สิบหกนาทีเดี๋ยวบ้านยังไม่เสร็จเลยพี่พี่เชื่อเลย
สามสิบนาที
โอ้ยสามสิบอะไรยี่สิบกว่าก็พอแล้ว
สามสิบนาที อ้าว ลืมเอากล่องค้ามา ครับผม ไม่เป็นไรครับผม
ยี่สิบกว่าก็พอแล้ว
กล่องค้าที่เราวางไว้อยู่ไหนอะ
ไม่รู้ ฮึบขึ้นมาแล้วเรียบร้อย
เอ้ย กล่องค้าหายอะ
อ๋อกล่องครับ <laughs> อ๋อเราทุบมาแล้ว
โถ แล้วบอก ไม่
<laughs>
มีอะ ไม่มีอะ ก็วิ่งหาไม่เธออยู่ไหนวะ โคตรแย่
เคนเก็บดอกไม้ไปไหม
เก็บไปสิ จะได้ไปประดับ อ้า หลุม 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 <chuckles>
แล้วทรายเอาไหมทราย
ใส่เอา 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 กระจกต้องการ
ฮึบ
จัดมาครับ จะมืดอีกคืนนึงแล้วครับผม บ้านยังไม่เสร็จเลยครับผม
วิบ
ไปครับ เราจะต้องเร่งมือในการสร้างบ้านนิดนึงครับ
แล้วทำไมคุณไม่ช่วยผมขุดทรายครับ
คุณขุดไปครับผม ไปหาทำเลก่อน การสร้างบ้านเราต้องมีทำเลที่ดีในการสร้างบ้านนะคะ โอ้ my อ้าเกือบ
อะไรของเขาวีดวายวีดวายอยู่นั่นแหละ
จะวิ่งตกเหวไงประเด็น
แล้วเอาไปยี่สิบหกอันพอนะทรายอ่ะอุ๊ยกลับบ้านไป
โอเคโอเคไม่ต้องเยอะหรอก
กลับบ้านคนคนอื่นเขา
ใช่
<laughs> เอาเตียงไปฝากไว้
ผมว่า เอ็น พี ซี กลับมา มานอนก่อน มายัง โอเค
จะรีปิงนาวอ้าวขโมย
Sleeping now ไม่ได้ขโมยมันของเธอแหละ <chuckles>
เอ้าก็ขโมยไง
ไปทุบเตียงด้วย ไป เราจะย้ายถิ่นฐานออกจากหมู่บ้าน อุ้ย ซอมบี้
ปล่อยเขาไปฮะ
<chuckles>
เราจะอยู่แถวนี้
ตรงนี้มีวัวด้วยอ่ะ
แปลกเหรอว่ายดิ
อุ้ย อุ้ย สเกเลตัน
<laughs> ไม่เคยเห็นบัวเหรอว่ายดิ
มันไม่แปลกหรอก creeper อื้อหือ
ไหน เค เอ็น วะไหนวะไหนอ่ะ
ไม่เห็นเขาเหรอ
ไม่เห็นเดอะมูไม่เห็นอ๋อเห็นละ
ตามมา ตามมา ตามมา
เธอมันกลมกลืนกับหมูธรรมดาเราก็ไม่รู้อ่ะ
จริงเหรอ กลมกลืนขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเวลามองไกลๆมันก็ชมพูเหมือนกันอ่ะ
<chuckles> สีชมพูเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าเป็นหมู โอ้ หมูว่างั้น
น้องแกะ
อื ม
น้องแกะโอเค
เออ
เออเออ
เออ
เออ
โห
เออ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 แกะมานี่แกะแกะโอเคเราได้อาหารเพิ่มแล้วอุ้ย
ไม่ตายที ตายยากมากค่ะ
skeleton เอ้ยไม่ใช่ creeper
Creeper เนี่ยพีบ้านเรา
creeper มันเดินมาเธอ
เดินมาทำไมอ่ะ
น่ามันอยู่หลังบ้าน
อ๋อ เห็นแล้ว เออเอาตรงไหนดี
เอาเลยด้วยความเราเป็นผู้ชายแมนๆด้วย
ไม่
จะไปไปฆ่ามันเราจะยืนเฝ้า
<laughs> ไม่ เราจะไม่ฆ่ามัน
อ่ะแล้วเธอลงมาข้างล่างทำไมอ่ะ
นี่ไงบ้านเรา
เธอจะอยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่ไงเราเลือกทำเลแล้ว
อ่ะสร้างดิ
แล้วเคก็จะบอกนี่เธอเลือกแล้วเหรอ เฮ้ยเคมีหมาด้วยข้างๆ
เออ ทำไมต้องไปสร้างอะไรตรงนั้นเนี่ยเออรีบสร้างเถอะนะ
เอ้า ก็บ้านต้นไม้ไง
อ๋อบ้านต้นไม้
เออ บ้านอยู่บนต้นไม้ก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ
แล้วต้นไม้ต้นแค่เนี้ย
เขาบ้านเธอหน่อยดิ ไปตัดไม้สีขาวมาให้หน่อย
ได้
โอเค จัดไป
ครับก่อน
เอตัดไม้ให้เขานะ เดี๋ยวเขาทำเป็นบันไดปีนขึ้นไปก่อน
เอ้ยเธอทำหีบดิ
ยกหีบหนี ยกหนีหีบ
แล้วแล้วเร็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 วเดี๋ยวนี้เลยนะนาวสามสองหนึ่งเฮ้
เสร็จแล้ว
วางเลยเฮ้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 
โอเคพี่ขวัญจะ
เฮ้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 
ทำบันไดดีกว่านะคะ
เฮ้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 ตึงโป๊ะตึงโป๊ะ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 ตึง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 จะตึงตึงตึงจะจะตึง
ดูเขาอารมณ์ดีนะคะ
ฮึบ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 เผาเนื้อไว้ดีกว่า
ใช
ไป่แล้ว บ๊ายบายเจอกันชาติหน้า
อุ้ย เมื่อโลกต้องการใช่เปล่า? เฮ้ย
สับไม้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  ยูฮู ยูฮู ไม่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 
<chuckles>
เอาไม้โอ๊กด้วยไหมเนี่ย
เอาแต่ ม เอา เอาไม้ขาวด้วย แล้วก็ไม้โอ๊กด้วย
<laughs> ทำไมไม่ตอบว่าเอาด้วยก็พอ
<laughs> โอ๊ย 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 เกือบตาย โอ๊ย
อะไรของเขา
ตก ตกจากที่สูงแบบ อื้อฮือ เสียวแป๊บ เสียวแป๊บ ขโมยแป๊บ เนื้อใครก็ไม่รู้นะคะ เราขโมยกินแป๊บ <giggles>
เดี๋ยวแล้วทำไมเขาสร้างบ้านอย่างนั้น
ไม่ จะทำให้มันสูงกว่านี้อีก อย่าพึ่ง
<laughs> ไม่แล้วทำไมไม่แปรรูปก่อนนะ
ไม่ นั่นมันเสาบ้านเฉย ๆ
เออรู้แล้วแล้วมันเปลืองไหมล่ะฮะ
ก็มันคือเสาบ้านไง เราจะทำให้ดูเหมือนเรามาสร้างตรงต้นไม้จริงๆ
อืม
เชื่อเรา
ไม่
ๆ เชื่อเราว่าต้องออกมาสวยงาม เชื่อเรา ๆ <laughs>
ไม่สงสารคนตัดเลย
<laughs> โอเค
คนตัดยังขี้เกียจอยู่
เอาน่า คนตัดอย่าขี้เกียจเลยนะ
เอานะฮะเหลืออีกแปดนาทีนะคะคุณขวัญเขากำหนดเวลาไว้เท่านั้น
<chuckles> เราบอกว่าครึ่งชั่วโม
ผม ผม
ง
ผมเป็นคนตรงต่อเวลาไอ้อีกแปดนาทีครึ่งชั่วโมงไง
อ้าว จริงว่ะ เออว่ะ เออว่ะ ทันไหมเนี่ย เฮ้ย ทัน ทัน เชื่อเรา เธอตัดไม้ไว้ให้เราได้ก็พอแล้ว
ได้ได้ ตัดแค่ไม้ใช่ไหม
<laughs> เฮ้ย เราว่ามันน่า อาจจะไม่พอก็ได้นะ
ไม่ต้องครับคุณต้องทำตามเวลาครับเราต้องคลิปเราไม่เกินสามสิบนาที
<laughs>
ห้ามเกินแม้แต่หนึ่งวินาทีรวม
<chuckles>
intro ด้วยนะครับ
โอ้โฮ ต้องขนาดนั้นเลยเปล่านี่
ใช่
Oh my gosh คือโหดแท้
แต่จะเป็นคลิปที่เราจะไม่ตัดต่อใดๆเลยนะครับ
คือโหดแท้ล่ะ
คุณขวัญเขาบอกไว้
ว้าย
เออเออแบบ เป็นบ้าเลยครับน้องไก่ครับไหนๆก็ผ่านมาแล้วครับขอคาสักทีเด้อ
<chuckles> ตกบันได
อุ้ยหมา
ตกบันได
หมามีหมาอยู่ตรงนี้
ก็บอกว่าตรงนี้มีหมาเนี่ย ชิลเลย เดี๋ยวก็ทำฟาร์มหมา ทำนู่นทำนี่ อู้
Hi what's up man what's up my dog นายอย่าเดินตัดหน้าเราหน้าเดี๋ยวเราไปหวดหน้านายแล้วนายก็จะกัดเราตายฉันกัด
เยอะ ไปหมดเลย
เค เอ็น เลยจ้านางเป็นหมูเป็นอาหารของนายฉันกินเต็มที่
ไม่เลย ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย
มาแล้วเราทุบผิดว่าไปทุบดินทำไม ปึ๊บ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 อ่ะปึ๊บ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 อ่ะตึ๊บตึ๊บตื้อ
Oh my gosh
ตื้อตึ๊ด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 ตื้ออ้าวแล้วหมามาเดินดมตูดเราทำไมเนี่ย
<chuckles> ชอบเธอหรือเปล่า คนตัดไม้ไม่ทันใจเลยอะ
ตื้อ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 
คนตัดไม้ไม่ทันใจเลยอะ ต้องตัดเองเลยนะดูดิ
ทำอย่างกับไม้ขาวมันอยู่เยอะอย่างนั้นแหละ
ไม้ขาวพอแล้ว เอาไม้โอ๊คพอละ
ไม่พูดปะ
<laughs>
โอ้ยคันหัว
อย่าหัวร้อนสิอ่ะ ขอหน่อย ขอหน่อย ขอทรายด้วย เดี๋ยวจะไปเผาทรายไว้
อยู่ในกล่องยังเบือก
อ๋อ โอเค ไม่บอกเขา เขาไม่รู้ว่ามันอยู่ในกล่อง
อ้าวแล้วเออเขาบอกขอหน่อยแต่เขาไม่เดินมารับด้วยเขาเดินไปตัดไม้
<laughs>
เขาต้องมีเหลืองแล้วแหละ
<chuckles> ไหน เอามา
ไม่ให้แล้วงอน
เอาไม้มา ไม้มา ไม้ที่ตัดได้ จัดมาโยนโยนมา
จะเดิน เดินไปไหนล่ะฮะ
<coughs> โยนมา ก็ยืนอยู่เนี่ยแหละ ไม่เดินไปไหนหรอก
หันไส้
<chuckles> ไม้โอ๊กอ่ะ
เดินหลับไปนั่นแหละ
อ๋อ โอเค thank you thank you thank you <laughs> ฉันว่ามันต้องมีตบกันบ้างแหละ
นั่นนะ
จริงจังเกมมิ่ง <chuckles> อีกห้านาที <laughs>
โอเคคุณไปสร้างเลยครับเดี๋ยวนี้
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว นี่มันบ้านเหรอคะ ถามจริงมันบ้านเลยคะเนี่ย Oh my gosh
น้องไก่จ๋าแกมาอ้อนฉันใช่ไหมฉันจะไม่ฆ่าแกละกันแต่แกมาอ้อน
บ้านเรามีสองระดับค่ะ คุณพีคะ
แย่แล้วครับคุณ
เฮ้ย อ๋อต้องเผา
ผมจะบอกว่าขวานพังเรียบร้อยแล้ว
<chuckles>
แล้วผมก็เอาหินใส่กล่องไว้หมดเลย
<laughs> คุณกลับมาก่อนก็ได้ค่ะ พอแล้ว พอแล้ว น่าจะพอแหละ คุณมาเป็นลูกมืออีฉันวางบล็อกแล้วกันค่ะ
ลูกมืออะไรตัดก็ตัดแล้วอะดูดิคนเราเขาอู้งานอะ
อ้าว ก็ต้องมีลูกมงลูกมือเป็นธรรมดาไหมคะ
เนี่ยเดี๋ยวก็จะ <laughs> เอ้าคนเรามันก็ต้องอู้กันบ้างสิคะ
ไม่ค่ะ เราจะไม่พูดแบบนั้นค่ะ เพราะเราเป็นคนจิตใจดีค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ เราจะไม่มีทางพูดแบบนั้นค่ะ
แล้วทำไมมีสองระดับอ่ะ
<laughs> ก็บ้านสองระดับไง
แล้วทำทำไมอะ
อ้าว เธอไปวางข้างบนให้หน่อย อะ
ไม่อ่ะ
<chuckles> อย่าดิ ถ้าจะให้ทันเวลาก็ต้องรีบ
นี่โอ้ยไม่มีการ save ความปลอดภัยอ่ะคนเราอ่ะเนี่ย
<chuckles>
เนี่ยแทนที่จะทำแบบนี้ไป
สอง สอง สาม
แทนที่จะทำล้อมรอบ บันไดมันจะได้ไม่ตก
อืม จังสี่บอก
คนเรานี่ไม่รอบคอบเอาซะเลย
จังสี่บอ โอ้
นี่เอออ่า เฮ้ยเหมือนเราจะวางผิดใช่ไหม
นี่มันโคตรล้อมรอบเลยเนี่ย
เอาอะไร
<chuckles> สักอย่าง
มันจะไม่เสร็จแล้วนะครับ คุณเคนครับเหลืออีกสองนาทีครึ่งเท่านั้นครับ
<laughs> ไม่ทันแล้วล่ะค่ะคุณคะ
ถ้าเผื่อเวลาจริงๆก็จะเหลือแค่สองนาทีเท่านั้นนะครับ
ไม่ ไม่ ไม่ทันแล้วล่ะค่ะคุณคะ
คุณต้องทันครับ ไม่ทันผมจะอยู่อัดคลิปโดยอัตโนมัตินะครับ
ทำไมคุณเป็นคนอย่างงี้คะ คุณจะไม่รอให้บ้านเสร็จ ให้น้องๆได้ชื่นชมบ้านก่อนเหรอคะ
ก็คุณบอกเองนะครับว่าสร้างไปเถอะไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรนะครับ
ใช่ ๆ ๆจริงๆไม่เสร็จก็ไม่เป็นไร
เอาแค่ครึ่งชั่วโมง นะครับ แล้วผมก็นี่แหละครับ นอนแม่งตรงนี้นะครับ วางปั๊บนี่
อ้าว รีบนอนไหมอะ
เรียบร้อยฮะ
ง่วงเหรอ?
นี่ เราก็ทำทางเรียบร้อยแล้วนะฮะ แม่คนใดมันอัจฉริยะจริงๆ
เร็ว ทำอะไรอยู่ ไม่มาช่วย
โอ้ย ช่วยทำไม
นี่ไงคนเรา เอาทรายมาสิ เสร็จยัง คราฟกระจกให้เขาหน่อย
อะไร สงสัยอะไร
มีสีปะ
ไม่มี
ก็เธอบอกเธอเก็บดอกไม้มาอยู่ เออเรามี เรามี เดี๋ยวเราทำเองก็ได้
เก็บ เก็บมาสองอัน
เดี๋ยวเราทำเองของเราเป็นสีฟ้า เอาทรายขึ้นมาให้เราก็พอ
กระจก
เอ้ย กระจกกระจกกระจก
เอากระจก เอาสาย <laughs> สายใช่ไหม
<chuckles> เข้าใจผิด เข้าใจผิด เข้าใจผิดนะคะ เข้าใจผิดนิดหน่อยค่ะ
แตบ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 เตแตบแตบแตบเต
เอามาค่ะคุณอย่าลีลาค่ะ
แตบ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 เตแตบแตบแตบเต
มาแต่แต่แต่อะไรแถวนี้คะ
แตบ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 เตแตบแตบแตบเตแตบเต
<chuckles> เป็นไรคะ มันแต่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 
เราทำการเผาเนื้อดีไหมนะเต็มครับ
ของเต็ม
ฮึบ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 โอ้เย่
โอ้เย่ รู้สึกว่าเราต้องการไม้โอ๊กอีก คุณพีช่วยรีบช่วยวางหน่อยค่ะ
เราต้องการจะเขี่ยเธอลงไป
อ้อ <chuckles> ไม้หมดค่ะ
เอ้า
ตรงนี้เป็นหน้าต่างค่ะ โอเค ไม่เท่ากัน
อ่ะ
<laughs>
อะไรเหรอ
มันไม่เท่ากัน
ถ้าบ้านแนวไหนเขาแบบมีบันไดลงอยู่หน้าบ้าน
อ้าว ก็ ก็บ้านแนวนี้แหละ ทำไมอ่ะคุณ
ไม่มีเจาะดูวิวหน่อยเหรอเนี่ยวิวเนี่ย
แปลกประหลาดเหรอ วิวข้างหลังเหรอ
เออเราจะทำบ้านทำไมสูงสูงฮะถ้าไม่มีวิวอะฮะใหญ่ๆไปเลย
อ่ะอ่ะ อ่ะ ใหญ่ๆ
อ๋อเขาพูดเขาทำเหมือนแบบกระจกเยอะอะ
<chuckles> กระจกเยอะ
ใครที่ทำบล็อกบนบล็อกเดียว
เยอะเนี่ย อ่ะ อ่ะ อยากได้ไม่ใช่เหรอ ดูวิวดูวิว
ไม่พอจะขำให้
ดูวิว <laughs>
อ่ะ
<laughs> โอเค <chuckles> นี่ขโมยไปทำไมฮะ
เฮ้อ ขโมยบ้าอะไรมันยังไม่หมดอยู่ข้างล่างอีกเราหยิบขึ้นมาให้
อ๋อ โอเค
ใส่ร้ายว่ะเคนลงไปโดนฆ่าตายแน่เตียงไม่มีเตียงอ่ะนี่เตียงเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<giggles> เอ้ย ทำไมเตงทำอย่างนี้อะ เสร็จแล้
เราไปเอาเตียงดิเสร็จแล้วอะไรล่ะ
ว นี่ไงเตียงอยู่นี่ เนี่ย จะนอนอยู่ตรงนี้นะฮะ จะได้ดูดีหน่อย
นอนเลยเออดูดาวอืมถ้าเซ็นเซอร์พี่ขวัญออกไปจากฉากได้จะสวยมากเลยมุมนี้
เหรอ
โอ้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 
<laughs> อย่าอย่าถืออาวุธอย่าถืออาวุธ <chuckles>
คนนกตี คนนกคนนกตบหน้าคนนกตบหน้า
อย่าอย่าขนนกตบหน้าเรา โอเคค่ะ วันนี้เราคงทำบ้านได้แค่เนี้ย เพราะว่ามันไม่ ไม่ทันเวลาแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ
โอเค เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราจะมาทำบ้านกันต่อนะคะ เอา
อุยทางอุยทางลงอุยทางลงมาแล้ว
เธอทำอะไรของเธออะ ทางลงไปไหนอะคะ
คุณครับเกินเวลาครับเกินเวลาครับคุณโดนปรับครับ
เกินแล้วไง เกินแล้วไงไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์
มาครับจ่ายคุณห้าสิบบาทครับ
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ <giggles>
บาย
บ๊ายบาย